สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับเกี่ยวกับเคล็ดลับเกษียณแบบคนรวยนะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยนะครับว่าเขามีหนทางในการเกษียณอย่างร่ำรวยได้ยังไงกันบ้างนะครับผมต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะครับผมได้เจอนักลงทุนหลายๆท่านนะครับได้เจอพี่ๆหลายๆคนนะครับได้เจอคุณลุงคุณป้านะครับวัยเกษียณหรือว่าที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรก็ต่างๆมากมายนะครับแต่ผมกลับพบว่าหลายท่านนะครับทำงานหนักมาทั้งชีวิตครับแต่กลับมามีปัญหาตอนใกล้เกษียณนะครับมีปัญหาผมหมายความว่าอาจจะแบบไม่ได้มีวิถีชีวิตย่ำแย่อะไรนะครับแต่ว่าเริ่มมาคิดในช่วงใกล้เกษียณเนี่ยว่าเฮ้ยแล้วแล้วถ้าเกษียณต่อไปแล้วเราจะเอาเงินจากที่ไหนใช้เราจะต้องมานั่งเก็บเงินเก่ากินหรออะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เจ้าของโรงงานนะครับที่ผลิตเสื้อผ้านะครับ volume ปีหนึ่งเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านนะครับแต่พอมาเจอพิษโควิด สิบเก้า นะครับก็เล่นงานเอาหนักเหมือนกันนะครับทำให้ยอดออเดอร์หรือยอดสั่งซื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่า income ที่เขาเคยมีทั้งหมดนะครับกลับหายไปนึกออกไหมคือ income ที่เขาเคยมีสมมุติเดือนละ สองแสน เนี่ย นะครับมันกลับหายไปเลยครับในขณะที่ส่วนของ Fixed Cost ครับหรือรายจ่ายของเขายังคงที่อยู่ที่ สองแสน บาทต่อเดือน เห็นไหมครับนี่ก็เป็นปัญหาแต่โชคดีครับที่พี่เขายังมีนะครับยังมีเงินเก่า นะครับที่ทำงานเก็บสะสมมาแล้วเก็บไว้ได้เนี่ยอยู่ถูกไหมอย่างเงี้ยก็ยังไม่ค่อยลำบากอะไรแต่มันก็จะมีปัญหาในภายภาคหน้าว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราต้องใช้เงินเดือนละ สองแสน ไปเรื่อยๆเนี่ยอีกแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะไอ้เงินเก็บที่มีถูกไหมครับแล้วผมก็ยังได้มาเจอนะครับคุณลุงอีกท่านหนึ่งนะครับที่ทำงานทำธุรกิจมาทั้งชีวิตเลยนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับแต่ปรากฏว่าในระหว่างทางที่ทำงานนะครับก็ซื้อที่ดินเก็บไว้มากมายเลยครับปรากฏว่าไปดูนะครับมีที่ดินอยู่เป็นมูลค่าเป็นร้อยล้านเลยนะแต่ปรากฏเงินสดในบัญชีกลับไม่มี จริงๆแล้วคุณลุงท่านนี้นะครับเป็นคนที่ทำงานหาเงินเก่งมากครับแต่ประเด็นคือขาดเรื่องของการบริหารจัดการเงินว่าเราจะจัดการเงินยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับมันควรจะวางแผนการเงินยังไง นี่คือเรื่องสำคัญมากๆนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่ผมได้เจอบุคคลเหล่านี้นะครับมันก็สอนอะไรผมมากมายครับว่า จริงๆแล้วอ่ะที่เราเจอปัญหาแบบนี้กันเป็นเพราะว่าเรามักเอาแต่เวลาส่วนใหญ่ทั้งชีวิตครับไปหารายได้ แบบ active income เท่านั้น หมายความว่าไปหารายได้กับอะไรครับกับการที่เราเอาเวลาของเราไปแลกเงินมาครับ นะทำงานถึงได้เงินขายของถึงได้เงินเอาเวลาไปใส่ถึงได้เงินแต่เรากลับไม่เคยมองหาหรือสร้างถังน้ำสำรองให้กับชีวิตไว้หรือว่าเป็นรายได้แบบ passive income นะครับมันเลยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถเกษียณอย่างร่ำรวยได้อย่างสบายใจ ถูกไหมครับ เพราะว่าคนทุกคนเนี่ยวันหนึ่งครับก็ต้องหมดแรง หมดกำลังถูกไหมครับในการที่จะหาเงินเข้ามาเลี้ยงชีพนะเพราะฉะนั้นรายได้ก๊อกสำรองหรือถังสำรองเนี่ยมีความสำคัญมากๆครับและวิธีที่เราจะเกษียณอย่างคนรวยได้อย่างมั่นคงนะครับผมพบว่ามันมีอยู่ทั้งหมดสองแนวทางนะครับแบบแรกก็คือว่าถ้าคุณสามารถทำงานหาเงินได้เยอะๆสมมุติทำงานหาเงินเก็บเงินได้เป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน แบบนี้เขาเรียกว่าการเก็บเงินก้อน นะครับคุณทำงานแล้วเก็บเงิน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 เข้ามาเป็นก้อนเดียวครับแล้วเอาไว้ใช้บั้นปลายในตอนเกษียณแต่วงเล็บว่าเงินก้อนนี้นะครับต้องเป็นเงินในจำนวนที่มากพอมากมายมหาศาลมากพอ รู้ไหมอย่างน้อยก็มีแบบสมมติมีเป็นสามารถใช้ได้อยู่อีกเป็นร้อยปีอ่ะอ่ะพูดง่ายๆแบบนี้มันจะทำให้เรามั่นใจไงถูกไหมครับว่าอ๋อฉันมีมากสมมุติเรามีพันล้านแต่สมมุติทุกวันนี้เราใช้เดือนละห้าหมื่นหรือเดือนละแสนปีหนึ่งก็หนึ่งล้านสองแสนบาทถูกไหมครับสิบปีสิบสองล้านถูกไหมครับร้อยปีหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแต่เรามีพันล้านอะ อย่างเงี้ยยังไงก็ใช้ไม่หมดถูกไหมแบบเนี้ยเราก็จะสามารถเกษียณได้อย่างมั่นใจ แต่ประเด็นคือว่ามันมีความยาก ระดับหนึ่งเลยถูกไหมในการที่เราจะสามารถเก็บเงินก้อนหรือหาเงินได้เป็นพันล้าน ถูกไหมครับทีนี้แนวคิดทางที่สองนะครับแนวคิดแบบที่สองก็คือว่าในขณะที่เขา มุ่งมั่น กับการสร้าง Active Income เพื่อเลี้ยงชีพในปัจจุบันนี้ คนรวยส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้วิธีการ สร้าง Passive ไปด้วยครับ หมายความว่า Passive คือ เขาใช้เงินที่เขาเก็บมาได้นะครับไปต่อเงินอีกทีหนึ่งไปหาเงินอีกทีหนึ่งให้เงินมันโตขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับผมได้ฟังเรื่องราวจากพี่ที่เป็นนักธุรกิจหลายท่านนะเขาบอกว่าทุกวันนี้นะแม้เขาจะมีร้อยล้านเองก็ตามนะแต่เชื่อไหมว่าเขาจะไม่เอาเงินสดของเขาครับไปวางไว้นอนนิ่งๆในบัญชีธนาคาร มากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาจะเอาไปลงทุนอะไรบางอย่างเพื่อให้มันเติบโตงอกเงยมากยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ดินทองคำ เอ่อหรือว่าหุ้นหรือว่าตราสารหนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เงินมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา เขาจะไม่ให้เงินน่ะมันหยุดนอนนิ่งอยู่ในบัญชีธนาคารครับแต่เขาจะให้มันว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 นไปวนไปเรื่อยแล้วสุดท้ายกลับมาผลิตเม็ดเป็นเม็ดเงินให้กับเขา นี่คือแนวคิดของเศรษฐีจริงๆนะครับทีนี้เรามาดูครับว่าแล้วไอ้วิธีไหนล่ะวิธีแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองมัน work กว่าผมบอกว่าจริงมัน work ทั้งสองวิธีมันขึ้นอยู่ว่าเราสามารถมีศักยภาพในการจัดการแบบไหนได้มากกว่ากันเรามีความถนัดในการมุ่งไปหาแบบไหนได้มากกว่ากัน แต่สำหรับผมนะผมมองว่าวิธีการที่ง่ายกว่าวิธีการที่สบายกว่าวิธีการที่ ใช้เวลาน้อยกว่าคือแบบที่สองครับ นะในขณะที่เราหา active เราหา passive ผสมไปด้วย บางทีเราแค่ตั้งเป้าหมายไปแค่ว่า เฮ้ยถ้าวันนี้เรามีเงินใช้เดือนละเท่าไหร่เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ ผมว่าเป้าหมายแค่นั้นก็เพียงพอครับถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณมีเงินใช้เดือนละแสนโอเคสบายใจชิลแล้วเพราะฉะนั้นก็ตั้งไปเลยเป้าหมายเดือนละแสนปีละล้านสองเมื่อไหร่ที่มี passive income กลับมาปีละล้านสองถือว่าจบ เกมชีวิตด้านการเงินคุณจะสบายใจคุณจะปลดภาระทิ้งทุกอย่างทันทีแล้วไม่ต้องกังวลเลยถูกไหมครับว่าเมื่อคุณถึงวัยเกษียณคุณจะไม่มีรายได้เข้ามาใช้จ่ายเพราะคุณมี passive income ตรงนี้รองรับอยู่แล้ว นะครับทีนี้ คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วทำไม คนส่วนใหญ่ ถึงไม่ประสบความสำเร็จในแบบที่สองหรือว่าไม่สามารถเกษียณได้อย่างร่ำรวยจริงๆผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าก็เพราะว่าการมี passive income นะครับผมใช้ว่า passive นะครับมากกว่า รายจ่ายที่เราต้องการเนี่ย มันไม่ได้มาง่ายๆมันมี process ของมัน มันไม่ได้เกิดขึ้นภายในพริบตาครับมันใช้เวลาครับ ใช้เวลาสร้าง อย่างน้อยนะครับ ห้าถึงสิบ ปี คุณถึงจะสามารถมีตรงนี้ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีวัตถุดิบในมือมากน้อยแค่ไหนและเครื่องมือที่คุณเลือกใช้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยในวันนี้นะครับทีนี้มาดูกันต่อกันครับว่าแล้วการที่เราจะมี passive income มากกว่ารายจ่ายเนี่ยขั้นตอนมันต้องเป็นยังไงบ้างอันดับแรกนะผมมองว่าคุณควรจะปลอดหนี้จนครับ นะหรือพูดง่ายๆว่าปลอดภาภาระอะไรต่างๆนะปลอดภาระเลยปลอดหนี้จนนะครับไม่มีการจะต้องไปแบบเอ่อไปผ่อนนู่นนั่นเยอะแยะจนแบบเกินตัวนะครับสามารถมีหนี้ได้นะแต่ต้องเป็นหนี้ดีถูกไหมสองหลังจากปลอดหนี้จนแล้วคุณควรมี active income นะครับมากกว่า รายจ่าย ระดับหนึ่ง นะครับควรมี active income มากกว่ารายจ่ายระดับหนึ่งนะครับจะมากจะน้อยแค่ไหนก็ได้นะแต่ขอให้สุดท้ายแล้วเหลือนะครับ ข้อที่สามก็คือไงนี่ครับเหลือออมครับ ไม่ว่าคุณจะเหลือออมมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่เดือนละ สามหมื่น ห้าหมื่น หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับขอให้เหลือออมก่อนนะและสุดท้าย ให้คุณเอาเงินที่เหลือออมเนี่ยครับ ไปลงทุน นะครับลงทุนอะไรบ้างนะครับได้หลายอย่างมากนะครับแต่ขอให้มันเป็นการที่คุณลงทุนไปแล้วฟังให้ดีนะนี่คือคีย์เลยนะคุณลงทุนไปแล้วแล้วมันผลิตเงินกลับมาเป็น cash flow กลับมาให้เราตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าแค่ลงทุนไปแล้วต้องรอวันที่มันเติบโตในอนาคตเราถึงไปเก็บเกี่ยวดอกแบบนั้นได้ ถูกไหมแบบนั้นอ่ะมันไม่เกิด cash flow ระหว่างทางนะครับคุณควรลงทุนที่มันเกิด cash flow ระหว่างทางตลอดเวลา แบบนั้นมันจะช่วยผลิตเงินให้คุณได้เร็วกว่า มันจะช่วยให้โอกาส ในการที่คุณจะลงทุนแล้วอยู่ยาวๆกับมันนะแล้วมันเติบโตเนี่ยได้ดีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ key นะครับสี่ข้อปลอดหนี้จน Active มากกว่ารายจ่ายนะครับเหลือออมและสุดท้ายคือรู้จักในการลงทุนเอาเงินไปต่อเงินนะครับที่มาดูว่าแล้วการที่เราอ่ะจะสามารถสร้าง Passive ตัวนี้ได้นะครับข้อที่สี่ได้เนี่ย มันมีช่องทางอะไรบ้างนะครับผมอยากเขียนให้ดูแบบนี้ครับเท่าที่ผมแบบ รวบรวมมาทั้งหมดนะครับผมพบว่าการที่เราจะสร้าง Passive แบบนี้ได้นะครับอันดับแรกครับวิธีแรกคือเราสร้างอะไรที่เป็นลายเส้นของตัวเอง นะครับหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าลิขสิทธิ์ของตัวเอง นะ อ่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรสมมุติอย่างเช่นเราอาจจะเขียนหนังสือครับนะทำหนังสือขายอ่ะแบบนี้ก็ได้ค่าลิขสิทธิ์ของตัวเองรู้ไหมคือทำครั้งเดียวเราต้องเสียเวลาในการสร้างก่อนไงอาจจะต้องใช้เวลาเขียนหนังสือแบบหกเดือนหรือหนึ่งปีอะไรแบบนี้นะแล้วก็ออกทำออกมาขายแล้ววันหนึ่งหนังสือของเราถ้ามันเป็น best seller นะหรือว่ามันขายได้ต่อเนื่องขายได้เป็นพันเล่ม สองพัน เล่มหมื่นเล่มอะไรแบบนี้มันก็จะสร้าง passive กลับมาให้กับเราเห็นไหมครับว่าการสร้าง passive income มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมันใช้ process มันใช้เวลาถามว่ามีค่าลิขสิทธิ์อะไรอีกเอ่อมี audio book นะครับมี ซี ดี มีอะไรต่างๆนานานะครับหรือเป็น e-book ก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็นค่าลิขสิทธิ์จากเพลงของเราที่เราเขียนขึ้นมานะครับจากการมีที่มีคน copy ไปแล้วเราได้ค่าลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้ค่าลิขสิทธิ์ก็เป็นรูปแบบของ passive income ชนิดหนึ่งนะครับนี้ passive income ประเภทที่สองก็คือเรื่องของอ่าดอกเบี้ยเอาแบบง่ายๆเลย นะครับดอกเบี้ยใกล้ตัวเรามากถูกไหมไม่ว่าจะจากเงินฝากโอ้โหแต่ทุกวันนี้เงินฝากก็ไม่ไหวถูกไหมครับเพราะว่าเงินฝากดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่แค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือฝากประจำดีหน่อยก็ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรแถวๆเนี้ยนะฮะ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือดอกเบี้ยจากพวกสลากออมสินก็ได้นะครับถูกรางวัลก็ลุ้นไปถูกไหมหรือจะดอกเบี้ยจากตราสารหนี้ นะครับตราสารหนี้หรือว่าในภาษาเขาเรียกว่าหุ้นกู้นะครับอันนี้ก็จะมีดอกเบี้ยประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ว่าก็จะเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงหน่อยนะครับก็ต้องเลือกดีๆนะครับว่าหุ้นกู้เป็นอะไรยังไงบ้างนะทีเนี้ย นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่เราจะได้ passive income กลับมาก็ต้องพูดง่ายๆว่าดอกเบี้ยเราต้องใช้เงินเข้าไปวางถูกไหมแล้วเงินมันก็โตของมันอ่ะถูกไหมครับคือจริงๆเราสามารถมี passive ได้ได้หลายแบบได้หลายทางนะครับเราก็ต้องเลือกให้ดีครับว่าตรงไหนมันเหมาะแล้วก็คุ้มค่าที่สุดในการลงทุนนะครับอ่ะมาดูเรื่องที่สามครับค่าเช่าครับ ค่าเช่านะครับอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะครับถ้าเราวันนี้ทุกคนอยากเป็นเสือนอนกินถูกไหมทุกคนอยากมีรายได้ทางหนึ่งที่เป็นแบบเสือนอนกินก็คือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วมี income เข้ามาตลอดเวลานะครับค่าเช่าก็จะมีอะไรเรื่องของแบบสมมติเราทำอพาร์ตเมนต์ นะครับ เก็บค่าเช่าไปอ่ะคอนโดมีค่าเช่าไป บ้านบ้านเช่า เก็บค่าเช่าไป อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าเช่าก็สามารถเป็นได้หลายรูปแบบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความถนัดอะไรแบบไหนนะครับ แต่ว่าหลักๆเขาจะเรียกว่าการลงทุนแบบนี้คือการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แบบที่สี่ ที่เราสามารถมีค่าลิขสิทธิ์ได้ หรือมี income เข้ามาต่อเนื่องได้เป็นแบบ passive income ก็คือการสร้างธุรกิจครับ แต่วงเล็บนะ เป็นธุรกิจที่มีระบบ โดยที่เราสามารถ exit ออกจากธุรกิจได้ โดยที่มันยังสามารถทำเงินให้เราต่อเนื่องได้ นะครับ ลองคิดง่ายๆครับ ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจนั้น เราไม่ได้ทำธุรกิจนี้ต่อไปแล้ว เราไม่ได้เป็นฟันเฟืองหนึ่งในการขับเคลื่อนกลไกของธุรกิจเนี่ย ประเด็นคือ ธุรกิจมันยังดำเนินต่อไปได้ มันยังผลิตเงินได้ หรือมันต้องปิดตัวลงหรือมัน stop ลงทันที ถ้ามันเป็นแบบหลัง หมายความว่าเมื่อเราหยุดธุรกิจหยุด เมื่อเราหยุดธุรกิจ down แสดงว่าธุรกิจคุณที่คุณทำมันยังเป็นรายได้แบบ active income มันยังไม่ใช่รายได้แบบ passive income คุณยังหยุดไม่ได้ คุณยัง exit ออกจากธุรกิจไม่ได้ นั่นหมายความว่าการที่คุณจะสร้างธุรกิจที่มีระบบให้มัน run auto running ต่อไปได้เนี่ย คุณต้องทำหน้าที่เป็นผู้ถือหุ้น เท่านั้น และคุณรับผลตอบแทนจากเงินปันผลส่วนหนึ่งของธุรกิจนึกออกไหมครับ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีทีมงานครับ ในการบริหารจัดการคอยดูแลให้คุณทั้งหมดเลย โดยที่คุณสามารถไปเที่ยวไหนก็ได้ นะ เที่ยวไหนก็ได้ โดยที่ ทีมงานเหล่านี้เขาจะสามารถ จัดการบริหารจัดการธุรกิจของคุณดำเนินการต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ นะหรืออย่างเช่น ยกตัวอย่างคือในบริษัทมหาชน ถ้าวันนี้เราเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้นถูกไหมครับ มันก็จะมี ซี อี โอ ของบริษัทมี เอ็ม ดี มีอะไรก็ว่าไปในการนั่งบริหาร แต่เรามักจะพบว่า ผู้ถือหุ้น นะครับที่เป็นตัวเจ้าของเนี่ยนะครับเขาจะทำงานน้อยลง โดยเขาจ้างมืออาชีพเข้ามาบริหารกิจการเขา ให้มากขึ้น เพื่ออะไรครับ เพราะเขารู้ว่าเวลาของเขามีค่ามากกว่าเงิน เมื่อวันที่เขามีเงินมากพอ เขาต้องการหยุดพัก เขาต้องการใช้ชีวิต เขาต้องการไปทำสิ่งอื่น โดยที่ให้สิ่งนี้มัน auto running ได้อยู่ด้วยตัวมันเอง มันจะต้องไม่ใช่การเอาเวลาของเราเข้าไปแลกตลอดเวลา นะครับอ่ะแล้วช่องทางสุดท้ายนะครับ ที่ผมมองในการสร้าง passive income ก็คือเรื่องของเงินปันผลครับ จริงๆ ตัวเงินปันผลเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนกับธุรกิจที่มีระบบส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่เงินปันผลที่เกิดจากการที่เราต้องสร้างธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งขึ้นมา แต่เกิดจากการที่เรามีเงินลงทุน มีเงินออม และเรามองว่าธุรกิจไหนดี นะครับเราก็เอาเงินเราเข้าไปลงทุนครับ เข้าไปลงทุนครับ เจอธุรกิจที่ดีเข้าไปลงทุนเจอธุรกิจที่ดีเข้าไปถือหุ้นเข้าไปถือหุ้นเข้าไปถือหุ้นแล้วโตไปกับบริษัทนะครับและให้อะไรครับเมื่อธุรกิจมันโตบริษัทมันโตรายได้โตกำไรโตเราได้ส่วนแบ่ง จากการที่เรา invest เข้าไปในธุรกิจนั้น ถูกไหมอย่างเช่นอย่างเช่นง่ายๆว่าสมมุติเราเห็นเพื่อนเราคนหนึ่งเนี่ยโอ้เก่งมากเลย นะครับทำธุรกิจแบบกำลังดีมากเลยนะครับยอดขายดีมากกำไรดีมากแล้วปรากฏเพื่อนคนนั้นนะครับประกาศออกมาว่าเฮ้ยเนี่ยใครสนใจมาร่วมเป็นหุ้นส่วนกันไหมนะครับลงทุนคนละเท่านี้ต่อหนึ่งหุ้นอ่านะถ้าลงทุนแบบ หนึ่งแสน บาทเอาไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติสมมุตินะครับเอาไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้เราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจนะเฮ้ยธุรกิจเขาดีเราเห็นเขาทำธุรกิจได้ดีมากนะครับแล้วลงทุน หนึ่งแสน คุ้มได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมุตินะครับสิบได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าทุกๆกำไรที่เกิดขึ้น เราจะได้ส่วนแบ่งในอัตราส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ขึ้นอยู่ว่าเขาจะจ่ายเงินปันผลเท่าไหร่ต่อกำไรของเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นแบบนี้มันก็เหมือนกับการที่เราเอาเงินเราไปวางในธุรกิจธุรกิจหนึ่งครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างธุรกิจนั้นขึ้นมาเองเลยเห็นภาพไหมมันคือการใช้เงินต่อเงินอย่างแท้จริง นะครับสำหรับผมนะรูปแบบนี้การลงทุนแบบนี้มันคือหุ้นครับ มันคือลักษณะของการลงทุนในหุ้น แบบนี้เลยถามผมนะว่าช่องทางทั้งหมด ผมเลือกอะไรสำหรับผมผมเลือกในส่วนของเงินปันผลเพราะอะไรครับหนึ่งไม่ต้องเสียเวลาทำนะครับไม่ต้องเสียเวลาเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ สองถ้าเรามีเงินเก็บออมมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่เราสามารถเข้าไปลงทุนได้ทั้งหมดโดยเฉพาะในตลาดหุ้นไทย เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีเงินก้อนแบบมากมายมหาศาลเราก็สามารถเข้าไปลงทุนได้ครับซื้อขายกันหลักร้อยหุ้นนะครับหุ้นไทยห้าบาทสิบบาทหุ้นละห้าบาทร้อยหุ้นก็ห้าร้อยบาทเองนะครับมันขึ้นอยู่ว่าวันนี้เรามีเงินลงทุนมากน้อยขนาดไหนครับเราก็สามารถเติบโตในอัตราส่วนของเราไปถูกไหมถ้าวันนี้เรามีเงินแค่หนึ่งล้านบาท นะครับเวลามันโตขึ้นหนึ่งล้านเราก็โตขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่ถ้าวันนี้เรามีเงินสิบล้านบาทเวลามันโตขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็โตขึ้นสิบล้านบาทมันก็เติบโตในอัตราส่วนของ ของชีวิตเราอ่ะมันไม่ใช่ชีวิตคนอื่นถูกไหมฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยคนนู้นแบบมีเงินมีเงินเยอะเริ่มจากสิบล้านเข้าไปลงทุนก็รวยสิผมบอกว่า เอาก็เขามีสิบล้านนะ เขาเพิ่มขึ้นอีกสิบล้านเขาก็รวยในแบบของเขาอะ แต่เรามีสมมติเรามีหนึ่งล้านบาทเราลงทุนหนึ่งล้านแล้วโตอีกหนึ่งล้านอะไม่โอเคเหรอ ถูกไหมครับเราก็โตในสัดส่วนของเราไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ครับ นะแล้วผมอยากจะบอกว่าการลงทุนในหุ้นหนึ่งอย่างที่ผมบอกมันง่ายที่สุดเหนื่อยน้อยที่สุดสองหุ้นที่ดีจะจ่ายปันผลให้เราทุกปีนี่แหละคือ passive income อย่างแท้จริงนะครับปีละบางตัวนะปีละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะแยะนะครับในตลาดหุ้นไทยนะครับสามมันเป็นสินทรัพย์มันเป็นการลงทุนที่เราสามารถกระจายความเสี่ยงได้ กระจายความเสี่ยงหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเงินหนึ่งก้อนหนึ่งล้านบาทเนี่ยเราจะไปซื้อหุ้น ยี่สิบ ตัวก็ได้ ถูกไหมแต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเราไปลงทุนในธุรกิจ เราไปสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่คำถามคือหนึ่งล้านบาทอาจจะสร้างได้ธุรกิจเดียว นึกออกไหมหนึ่งล้านบาทอาจจะสร้างได้แค่สองธุรกิจนะครับ หรือเราไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หนึ่งล้านบาท อาจจะได้แค่ที่เดียวเท่านั้นน่ะนึกออกไหมอาจจะเป็นการกู้อะไรก็ว่าก็แล้วแต่แต่เราต้องมีเงินสำรองก้อนหนึ่งเพื่อผ่อนชำระเพื่อรีโนเวทเพื่ออะไรต่างๆหนึ่งก้อน เห็นไหมครับว่าข้อเสีย ของสินทรัพย์อื่นๆคือ มันอาจจะต้อง ลงทุนที่เดียว ที่เดียว แต่หุ้นเราสามารถลงทุนหลายที่ได้ กระจายความเสี่ยงของเงินก้อนของเราได้ ถูกไหมครับนี่คือข้อดีมากๆนะครับที่หลายคนไม่รู้ และนี่ครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราครับว่ามันคือเคล็ดลับเกษียณแบบคนรวยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับ เพราะคนรวยส่วนใหญ่ลงทุนในตลาดหุ้นครับ นะจะหุ้นไทยจะหุ้นอเมริกาจะหุ้นต่างประเทศจะหุ้นอะไรก็แล้วแต่แต่เขาถือหุ้นกันเป็นส่วนใหญ่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม คนที่เข้าใจเกมการเงินจริงๆ สุดท้ายวันหนึ่งที่เขาอยากขยายธุรกิจเขาสร้างธุรกิจขึ้นมาเขาจะเอาธุรกิจเข้าตลาดหุ้นครับ เพราะเขารู้ว่ามันจะทำให้เขาร่ำรวยเพิ่มขึ้นมหาศาลและเขารู้ว่าถ้าเขามีเม็ดเงินในการลงทุนเขามีเงินออมในระดับที่มากพอเขาจะเอาเงินเข้ามากระจายซื้อหุ้นในหลายๆธุรกิจ มันจะทำให้ความมั่งคั่งของเขาอ่ะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับและผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าที่ผ่านมานะครับผมได้คุยกับเจ้าของธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่ธุรกิจขนาดเล็กยังไงก็แล้วแต่นะมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงนะครับหรือว่าเป็นคุณหมอนะครับเป็นวิศวกรนะครับเป็นทันตแพทย์เป็นอะไรต่างๆมากมายนะครับที่ปัจจุบันนะครับเข้ามาเป็นสมาชิกใน ไอ ซี พี Plus นะครับก็ได้คุยกันเยอะมากแล้วปรากฏว่าพอพี่ๆเหล่านั้นนะครับเขาเข้าใจนะครับว่าหุ้นการลงทุนในหุ้นมันดีขนาดไหน นะครับทุกวันนี้ในขณะที่เขาสร้าง Active Income จากอาชีพจากการประกอบอาชีพจากการประกอบธุรกิจที่เขาทำอยู่เขาเริ่มเอาเงินส่วนหนึ่งหรือเป็นส่วนใหญ่ซะด้วยซ้ำเริ่มเอาเข้ามาวางในตลาดหุ้นพอเริ่มเข้าใจกลไกเข้าใจเกมมากยิ่งขึ้นมันทำให้เขาลงทุนได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นเขารู้ว่าการที่เขาลงทุนเขาจะได้ปันผลกลับมาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยมันทำให้เขากล้าที่จะลงทุนมากยิ่งขึ้นครับและวันนี้พี่ๆหลายๆท่านนะครับก็ได้เงินปันผลกลับไปแล้วได้ Capital Gain ส่วนต่างกำไรจากการลงทุนในตลาดหุ้นกลับไปพอสมควรแล้วและสำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามาเป็นสมาชิกใน ไอ ซี พี Plus แบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับโดยที่คอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สที่ผมจะเป็นโค้ชทางด้านการลงทุนให้กับพวกเราแบบส่วนตัวเลยนะครับจะช่วย guideline ให้พวกเราเลยนะครับว่าช่วงไหนคือช่วงเวลาที่น่าลงทุนไม่น่าลงทุนยังไงบ้างนะครับจะมีการคัดหุ้นปันผลน่าลงทุนให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับโดยที่พวกเราไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับโดยที่คุณจะได้เห็น road map จะได้เห็นแผนการลงทุนของผมทั้งหมดนะครับที่จะมีการอัปเดตให้แบบ real time นะครับว่าตอนไหนช่วงเวลาไหนเดือนไหนอะไรยังไง ผมมองว่าจังหวะนี้น่าลงทุนหรือไม่น่าลงทุนด้วยเหตุผลอะไร สถานการณ์ตลาดหุ้นแบบนี้มา เราควรจะวางแผนปรับแผนการลงทุนของเรายังไง จะมีการอัปเดตเรื่องเหล่านี้นะครับให้ฟังกันทุกต้นเดือน เพราะฉะนั้นรับรองครับว่าพวกเราจะไม่มีทางตกรถตกขบวน หรือขายหมูหรือซื้อหุ้นตอนที่มันแพงๆอย่างแน่นอนนะครับวิธีการเรียนในคอร์สนี้นะครับเราจะเรียนผ่านกันทั้งหมด สาม ช่องทางนะครับ หนึ่ง กลุ่ม ไลน์ ครับที่เราจะทำการคุยกันมีคำถามอะไรเข้ามาถามกันในนี้ได้เลยนะครับผมจะเข้ามาตอบด้วยตัวเองตลอดเวลานะครับ สอง กลุ่ม Facebook ครับที่จะมีการ ไลฟ์อัปเดตวิเคราะห์หุ้นเป็นคลิปวิดีโอความรู้ต่างๆในเชิงลึกของการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับที่พวกเราจะได้เรียนรู้กันแบบเต็มๆนะครับและสุดท้ายครับคุณสามารถคุยแบบส่วนตัวผ่านไลน์ส่วนตัวของผมได้เลยหรือจะโทรมาคุยปรึกษากันได้ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันในคอร์สนี้เลยนะครับโดยคอร์สนี้นะครับผมแนะนำว่าจะเหมาะกับคนที่มีเงินลงทุนขั้นต่ำนะครับประมาณสองล้านถึงสามล้านบาทขึ้นไปและถ้ามีการออมหรือมีเงินสดลงทุนเพิ่มด้วยได้ก็จะดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตอนนี้ก็จะมีแพ็กเกจเป็นสองแบบนะครับแบบหนึ่งปีนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับแบบสามปี หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี Shopkrabb นะครับหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับก็สามารถโทรมาคุยกับผมเบื้องต้นก่อนได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เจ็ด นะครับผมจะเป็นคนรับสายแล้วคุยด้วยตัวเองเลยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าคุณอยากเกษียณอย่างร่ำรวยเกษียณแบบคนรวยแบบเศรษฐีจริงๆนะครับคุณต้องรู้จักในการสร้างรายได้แบบ passive income คุณต้องรู้จักวิธีการเอาเงินไปต่อเงินนะครับอย่าเพียงแต่เอาเวลาไปต่อเงินอย่างเดียวเพราะนั่นจะทำให้คุณต้องทำงานไปตลอดชีวิตครับมันทำให้คุณหยุดไม่ได้แต่ถ้าวันนี้คุณเข้าใจวิธีการนะคุณเข้าใจหลักการในการเอาเงินไปต่อเงินนะครับสุดท้ายแล้วคุณจะเกษียณได้อย่างสบายใจนะครับเกษียณโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าคุณจะอายุเท่าไหร่บางทีนะครับคุณอาจจะสามารถเกษียณได้ภายในระยะเวลาแค่ ห้าถึงสิบ ปีนี้เท่านั้นเองนะครับก็อยากจะฝากไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ